Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้อยากจะเอาหนังสือเล่มหนึ่งที่ต้องเอาบอกชื่อก่อนเลยกันนะ แล้วเดี๋ยวจะเล่าที่มาที่ไปนิดนึงนะ หนังสือที่ผมอยากจะมารีวิววันนี้ชื่อว่า Fooled by Randomness นะครับ แปลเป็นไทยเขาแปลว่าฝีมือโชคชะตาหรือว่าสุ่มนะครับ เขียนโดย Nassim Nicholas Taleb แล้วก็แปลโดยคุณพรชนกพงศ์สุขนะที่จะจะเล่าให้ฟังคืออย่างนี้ครับผมว่าหนังสือเล่มนี้เป็นเล่มที่อ่านยากพอสมควรเลยนะครับ ผมอ่านเริ่มเริ่มต้นเนี่ยอ่านภาษาอังกฤษเนี่ยยอมรับเลยอ่านรอบแรกนี่เหนื่อย คือบางบางอันเนี่ยแปลความเขาไม่ออกนะเอ่ออ่านไปก็รู้สึกว่าคือคือผมเป็นแฟนคลับ นักเขียนนะอาจารย์ทาเลบเนี่ยก็ก็อ่านตั้งแต่ Black Swan นะ Fooled by Randomness เนี่ยอ่านเป็นเล่มที่สองสำหรับผมนะครับ แล้วก็ ไปอ่าน Anti-Fragile นะครับที่ที่เป็นเล่มที่สามนะฮะแล้วรู้สึกไปอ่านอ่านอะไรอีกเล่มหนึ่งเป็นฝีมือหรือว่าผลงานของอาจารย์เนี่ย ก็กลับมาที่เล่มนี้นะอ่านไปครั้งแรกสุดน่าจะก่อน ผมว่า น่าจะห้าปีที่แล้วอะไรเงี้ยประมาณนั้นก่อนทำพอดแคสต์อ่ะ อ่านแล้วก็โหงงแล้วก็ รู้รู้เลยว่ายากแต่ว่าก็ก็ก็มีไอเดียแต่ว่า ก็ก็ลืมไปพูดง่ายๆมาอ่านแล้วก็แบบโอเคนะครับ คราวนี้ที่พอเวลาผ่านไปสักประมาณ สองสาม ปีที่ผ่านมาก่อนโควิดนะครับ เห็นหนังสือแปลนะครับน่าจะออกมานานแล้วเหมือนกันนะหนังสือแปลก็เลยคิดว่าเอาละ เอ่ออ่านภาษาอังกฤษไปแล้วรอบนึงอ่านแปลมันน่าจะ ดีขึ้นนะครับ ก็เลยซื้อมาแล้วก็ดองนะครับดองไปสอง สองปีกว่านะครับคิดว่านะ จนกระทั่งอ่านจบต้องชื่นชมคนแปลนะครับคุณพรชนกพงศ์สุขเนี่ยจะเรียกว่าเป็นคนแปลที่แปลได้ได้ดีมากๆนะครับอ่านผมอ่านไทยเนี่ยรู้เรื่องกว่าอ่านภาษาอังกฤษนะครับ ก็อ่านแล้วก็เหมือนเดิมนะคงไม่ได้เอามาสรุปย่อนะครับแต่ว่าจะเอาข้อคิดมาฝากนะเมื่อสัก สองสาม วันก่อนก็นั่งเขียนสรุปข้อคิด นะเดี๋ยววันถ้าท่านฟังตรงวันวันนี้น่าจะโพสต์ในเพจ Nopadol's Story นะผมได้มาห้าสิบสองข้อ คิดว่าหนึ่ง หนึ่งตอนไม่จบแน่ถ้าไม่สองก็สามตอนนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่าพอรีวิวพูดคุยไปบางทีมันเลยเถิดนะมันมันมันเอาประสบการณ์เข้าไปชวนคุยด้วยเนี่ยก็อาจจะสามตอนแต่ว่าถ้าถ้าถ้า กระชับหน่อยก็อาจจะสองตอนเดี๋ยวลองดูนะครับ อ่ะมาถึงข้อที่หนึ่งเลยที่ผมเขียนสรุปไว้นะครับ คือบางปัจจัยเนี่ยมีความจำเป็นต่อความสำเร็จแต่ไม่เพียงพอที่ทำให้เกิดความสำเร็จเพราะมันไม่ได้เป็นเหตุโดยตรงต่อความสำเร็จเนี่ยลองดูประโยคนะประโยคมันชวนงงนะนี่คือนี่คือผมสรุปมาแล้วจากคือภาษาอังกฤษเสร็จปุ๊บแปลเป็นไทยแปลเป็นไทยปุ๊บผมสรุปมาอีกแต่ว่าผมจะเล่าให้ไปครับเขาบอกอย่างนี้ คุณอยากถูกลอตเตอรี่ปะอยากเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ยคือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นใช่ปะ มันคือปัจจัยที่จำเป็นของความสำเร็จ ถูกไหมคือเราต้องออกไปซื้อลอตเตอรี่ ถ้าไม่ออกนี่คุณไม่มีวันถูกลอตเตอรี่แน่นอนนะครับแต่การออกไปซื้อลอตเตอรี่มันไม่เพียงพอที่จะการันตีว่าเราจะถูกลอตเตอรี่ ไม่งงใช่ไหมฮะ คือปัจจัยมันจำเป็นแต่มันไม่เพียงพอครับ เพราะมันไม่ได้เป็นเหตุโดยตรงการออกไปซื้อลอตเตอรี่ไม่ใช่เป็นสาเหตุโดยตรง ในการทำให้เราถูกลอตเตอรี่นะครับ เพราะนั้นก็คุณก็ต้องแยกแยะนะว่ามันบางบางอันเนี่ยมันต้องทำแต่ว่ามันไม่ได้การันตีไม่ใช่ว่าออกไปซื้อแล้วทุกคนจะรวยทุกคนถ้างั้นก็ดีนะครับ อ่ะมาข้อที่สองครับคนที่ฉลาดทำงานหนักและขยันเนี่ยจะช่วยทำให้สำเร็จแต่ไม่ได้หมายความว่าคนประสบความสำเร็จทุกคนต้องฉลาด ทำงานหนักและขยันเสมอไป กลับกันไม่ใช่ คือยอมรับว่าฉลาดทำงานหนักขยันมีโอกาสสำเร็จเพิ่มขึ้น ส่งผลทำให้เกิดความสำเร็จได้แต่ไม่ได้การันตีไม่ได้บอกว่าถ้างั้นเนี่ยถ้าคุณขยัน ฉลาดทำงานหนักแล้วคุณจะรวยตลอด ไม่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 ได้การันตีแบบนั้นแล้วคนที่รวยหลายๆคนก็ไม่ได้ฉลาดทำงานหนักและขยันบางทีเขาก็โชคดี เกิดมาในครอบครัวที่รวยก็มีเยอะแยะนะครับ ข้อที่สามนะครับ สิ่งที่จะช่วยให้เกิดความสำเร็จได้อีกเรื่องคือโชคนะ โชคมีความเป็นประชาธิปไตยสูงเขาใช้คำนี้เลยนะครับ เพราะมันสามารถเข้าถึงได้แต่ละคนได้อย่างเท่าเทียมโดยไม่สนใจว่าเรามีทักษะมากแค่ไหน คืออ่าตรงนี้ผมว่าหลายคนอาจจะคิดแย้งว่าไม่จริงอาจารย์ถ้าเกิดคนนี้เขาเก่งเนี่ยเขาก็ทำให้เกิดโชคได้ง่ายเราต้อง define คำว่าโชคก่อน โชคที่มันเกิดจากความสามารถในหนังสือเล่มนี้ไม่เรียกเป็นโชคนะครับอันนั้นคือความสามารถที่ทำให้เราได้มีโอกาสเจอคนเก่งๆบางคนบอกเนี่ยเราอ่านหนังสือความรู้เราเลยเยอะพอความรู้เราเลยเยอะเราก็เลยได้ไปเจอคนเก่งอย่างนั้นไม่โชคอย่างนั้นไม่เรียกว่าโชคอันนั้นคือทักษะ โชคคือแรนดอมเลยคืออยู่ดีๆถูกลอตเตอรี่อย่างเงี้ย ไอ้นี่คือแรนดอม เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าโชคมีความเป็นประชาธิปไตยสูงแปลว่า คุณจะจบด็อกเตอร์มาหรือคุณจะเป็นคนที่แบบ homeless ไม่มีบ้านอยู่เนี่ยคุณมีโอกาสถูกลอตเตอรี่เท่ากัน โชคคุณเท่ากันเห็นภาพไหมไม่ไม่ได้นับประเภทที่ผมบอกนะอ่านหนังสือเยอะเรียนสูงก็เลยมีหัวคิดดีก็เลยทำอะไรได้สำเร็จอย่างนั้นไม่เรียกว่าโชคนั่นคือทักษะนะครับ อ่ะข้อสี่ครับ ในหนังสือเล่มนี้อาจารย์ทาเลบก็ จิกกัดนักวิเคราะห์นักข่าวนักอะไรพอสมควรนะครับคือแกจะเขียนแบบแนวเสียดสี ประมาณหนึ่งนะครับก็บอกนักข่าวส่วนใหญ่ไม่ได้คิดเรื่องต่างๆอย่างจริงจังครับ เขามีหน้าที่ให้ความบันเทิงมากกว่าโอ้โหเสียดสีไหมคือไม่ใช่หน้าในอ่านข่าวเนี่ยอ่านขำๆดังนั้นเราควรอยู่ห่างๆนักข่าวพวกนี้ครับเพราะว่าเขาไม่รู้ตัวว่าเขาเป็นผู้ให้ความบันเทิงเขาชอบคิดว่าตัวเองเป็นนักคิด ฉันเก่งฉันวิเคราะห์ตลาดได้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็บอกว่าพวกนี้คือให้ความบันเทิงเขียนสนุกสนุกขำๆแต่แต่ห่างๆเขาไว้นะเพราะเขาไม่เขาไม่รู้ตัวหรอกว่าเขาเป็นคนให้ความบันเทิงเขาคิดว่าเขาเป็นนักคิดเขาเป็นนักวิเคราะห์นะก็จิกกัดนะครับจิกกัด ข้อ ห้า ครับที่ผมเขียนสรุปไว้นะครับ เป็นข้อคิดที่ได้จากหนังสือคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันที่เราเรียกว่า Black Swan นั้นไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นเหตุการณ์ร้ายเสมอไป อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ดีก็ได้ Black Swan เนี่ยเป็นชื่อหนังสือเล่มหนึ่งของอาจารย์ทาเลบนะครับ นาซีมนิโคลัสทาเลบเนี่ย พูดถึงหงส์ดำเอาเป็นง่ายๆว่างี้ฮะเอาแบบสั้นๆนะครับเพราะว่าเราไม่ได้รีวิวหนังสือเล่มนั้น คือเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันที่ไม่มีใครคาดเดาได้ แล้วมันเกิดขึ้นแล้วมันส่งผล กระทบทันที คนส่วนใหญ่จะชอบพูดถึง Black Swan ที่มันเป็นแบบเหตุการณ์ร้ายๆอ่ะคือแบบอยู่ดีๆตลาดหุ้นก็ก็พังเลยอย่างเงี้ยเป็น Black Swan นะไม่ไม่ใครไม่มีใครคาดคิดมาก่อนแล้วอยู่ดีมันก็ตู้มไปเลย แต่ว่าจริงๆคำว่าเหตุการณ์ประเภทไม่คาดฝันพวกนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเหตุการณ์ร้ายเสมอไปนะเป็นเหตุการณ์ดีก็ได้นะครับ ข้อ หก ครับ ทุกคนเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งมีทั้งข้อดีและข้อเสียและความผิดพลาดได้ อันนี้เป็นคล้ายๆเป็น ความจริงขั้นพื้นฐานเลยฮะเพราะนั้นไม่มีใครถูกทุกเรื่อง และไม่มีใครผิดทุกเรื่อง เราก็มีทั้งถูกทั้งผิด เรามีทั้งข้อดีและข้อเสียก็เป็นข้อที่จะย้ำเตือนเราว่าอย่าอย่าทะนงตนนะครับ อย่าคิดว่าเราเก่งหรือว่าอย่าถึงกับขนาดที่แบบโอ้ฉันมันไม่ได้เรื่องนะครับ มันมีทั้งทั้งดีและเสีย ข้อ เจ็ด นะครับ การได้โอกาสสนทนากับผู้รู้ดีกว่าการอ่านหนังสืออย่างเดียว นี่ผมสรุปมาจาก สำนวนที่อาจารย์ทาเลบเขียนไว้เนี่ยคือคืออ่านหนังสือก็ดีไม่ไม่ใช่ไม่ดีแต่อ่านแล้วมันไม่ไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะอ่านอย่างเดียวอ่ะไม่ได้นำไปใช้ไม่ได้นำไปถก ไม่ได้นำไปพูดคุยเนี่ยมันก็สู้กับการอ่านแล้วเราได้มาพูดคุยสนทนากับผู้รู้ไม่ได้นะครับเขาสนับสนุนว่าเราไปไปพูดคุยกับสนทนากับผู้รู้จะดีกว่า แต่ปัญหามันมันนิดเดียวฮะคือบางทีเราเข้าไม่ถึงไงผมอยากคุยกับดรนิเวศเงี้ยมันก็ไม่ใช่ง่ายๆจะไปไปคุยกับอาจารย์เขาได้ใช่ไหม ส่วนหนึ่งก็ก็ก็เราต้องอาศัยหนังสือด้วยแหละนะครับ ก็ไม่ได้บอกให้ละทิ้งหนังสือนะฮะ อย่างอย่างเงี้ยอย่างหนังสือที่ผมมารีวิวเนี่ยผมไม่มีโอกาสไปคุยกับอาจารย์ทาเลบหรอกใช่ป่ะผมก็ได้อ่านหนังสืออย่างน้อยๆผมก็ได้ความคิดอาจารย์เข้ามานะครับ แต่แน่นอนถ้าผมมีโอกาสได้ไปดินเนอร์นั่งคุยกับอาจารย์ทาเลบมันคงดีกว่าอ่านหนังสืออาจารย์อย่างเดียวอะอ่ะ ข้อ แปด ครับ บางคนสำเร็จได้เพราะมีโชค แต่คนกลับอธิบายว่าคนเหล่านั้นประสบความสำเร็จสำเร็จได้โดยไม่อาศัยโชค คือบางทีเนี่ยเราเราเรารู้สึกว่าโชคมันไปดาว downgrade เขาอะโชคมันทำให้เขาดูไม่ดีอะ ทั้งทั้งที่จริงของความสำเร็จเขาว่าบางส่วนหรือบางทีส่วนใหญ่ด้วยเนี่ยมันมาจากโชคไง แต่เวลาเราบอกว่าคนนี้โชคดีเนี่ยคนก็จะเหยียดหยามเราว่าโหยก็แกเนี่ยไปไปว่าเขาโชคดีแกเนี่ยไม่รู้หรอกนะว่าเขาเก่งขนาดไหน แกดูถูกฝีมือเขาอะไรเงี้ย ต้องยอมรับก่อนโชคส่งผลนะ ผมผมก็เชื่อว่าโชคส่งผล แต่ผมไม่ได้บอกฝีมือไม่เกี่ยว ฝีมือก็เกี่ยวโชคก็เกี่ยว แต่ว่าพอเราเราชื่นชมเราจะชื่นชมว่าสมมุติเขาสำเร็จเนี่ยเราจะชื่นชม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นฝีมือไงจริงๆแล้วมันมีส่วนของโชค แต่ผมก็เข้าใจคนชื่นชมนะ คือถ้าเกิดสมมุติว่ามีคนชื่นชมบอกว่าเออคุณเก่งเพราะว่าคุณโชคดีมันก็ดูแบบ มันดูไม่ชื่นชมไง หรือว่าคุณเก่งเพราะคุณมีฝีมือ แต่คุณก็มีโชคด้วยแหละ มันก็ดูแบบ อ้าวแล้วจะพูดทำไมนึกออกไหมคือเวลาเราชมใครเราก็จะชมที่ฝีมือใช่ไหมแต่ให้เราตระหนักรู้ไว้ด้วยฮะว่าจริงๆโชคมันส่งผลไม่มากก็น้อยนะครับ ข้อเก้านะครับ เราจะเรามักจะประมาณอิทธิพลของการสุ่มที่มีผลลัพธ์ ที่มีต่อผลลัพธ์ต่างๆต่ำจนเกินไปแปลว่า คือเราคิดว่าโชคไม่ค่อยมีผลนะแต่จริงๆแล้วไอ้การสุ่มเนี่ยคือโชคนะโชคในในความหมายของหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันมีผลเยอะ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 พอสมควรทีเดียวแหละแต่เราคิดว่ามันไม่มีผลเท่าไหร่ไงเฮ้ยคนนี้เขาเก่ง ด้วยตัวเขาเองเนี่ยมันมีมันมีบางส่วนแหละนะครับเรามักจะประมาณผลลัพธ์มันต่ำไปหน่อยอิทธิพลมันต่ำไปหน่อย ข้อสิบนะครับคนที่เป็นเทรดเดอร์ซื้อขายหุ้นเก่งๆเท่านั้นที่จะรู้ว่าความความสำเร็จของการเทรดหุ้นนั้นส่วนใหญ่มาจากโชค อันนี้ดักไว้เลยนะครับ ดักไว้เลยคือเทรดเดอร์คือคนซื้อซื้อหุ้นขายหุ้นซื้อหุ้นขายหุ้นเนี่ย เขาเขาดักไว้แบบแบบไหนฮะก็บอกมีแต่คนเก่งๆเท่านั้นนะรู้ที่รู้ว่าที่สำเร็จเนี่ยเพราะโชค ถ้าเกิดคุณเถียงนะ คุณมาบอกว่าบ้าฉันไม่ได้เกี่ยวกับโชคเลยฉันนะฝีมือแปลว่าคุณไม่เก่งไงเขาบอกแล้วว่ามีเฉพาะคนเก่งเท่านั้นที่รู้ตัวไอ้ที่ยังไม่รู้ตัวที่บอกว่ามันไม่เกี่ยวเนี่ยคือมันไม่เก่งคือคือพูดเขียนแบบนี้เถียงไม่ออกนะเถียงเถียงกลายเป็นคนโง่ทันทีเพราะว่าเขาบอกแล้วมีเฉพาะคนที่รู้ตัวนะครับ ก็ก็อย่างตามสไตล์อาจารย์ทาเลบนะฮะ สิบเอ็ดนะครับอะไรที่เราได้มาจากโชคเราจะเสียไปเพราะโชคเช่นกัน เขาก็พูดว่าไอ้คนที่คิดว่าตัวเองเก่งนะเทรดแล้วจริงๆแล้วเทรดแล้วคุณประสบความสำเร็จเนี่ย คุณสำเร็จเพราะโชคเนี่ยเดี๋ยวสักพักคุณเทรดไปคุณก็เจ๊งเพราะว่าโชคมันก็จะไม่เข้าข้างคุณตลอดเวลานะครับมันก็จะมีทั้งทั้งบวกและลบนะครับ สิบสองนะครับความสำเร็จเล็กน้อยอาจจะมาจากทักษะแต่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ส่วนใหญ่มาจากความแปรปรวนหรือโชคนั่นเอง ก็บอกมันมีไอ้ที่เก่งแล้วส่งผลต่อความสำเร็จมีแต่ส่วนใหญ่สำเร็จแบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สำเร็จแบบเล็กน้อยอันนั้นคือใช้ใช้ทักษะใช่ แต่ประเภทที่แบบว่า ซื้อหุ้นแล้วแบบว่าหุ้นขึ้นสิบเท่าอ่ะส่วนใหญ่โชค คือคือคือความสามารถที่แบบดูได้ตั้งแต่ตอนต้นเลยว่าโอ้โหมองขาดเลยเออหุ้นตัวนี้จะขึ้นสิบเท่าแน่นอนเขาบอกไม่ค่อยมีหรอก ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีหรอกส่วนใหญ่เนี่ยซื้อคือคือก็คงเห็นแนวโน้มแหละว่า หุ้นมันน่าจะดีแต่ว่าไม่ไม่มีใครคิดหรอกมันจะดีขึ้นสิบเท่ายี่สิบเท่าร้อยเท่าอ่ะแต่คุณโชคดีด้วยไงหรือว่าแม้กระทั่งหุ้นนั้นณเวลานั้นเนี่ยจริงๆ potential เนี่ยมันก็ไม่ควรจะขึ้นสิบเท่ายี่สิบเท่าหรอก ธุรกิจอันนั้นมันอาจจะดีเฉยๆดีแบบพอประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยแต่มันเกิดโชคขึ้นมาในธุรกิจนั้นธุรกิจนั้นก็เลยโตขึ้นเป็นร้อยเท่าราคาหุ้นก็ไปเป็นร้อยเท่าอย่างเงี้ยนะครับก็บอกว่าถ้าสำเร็จแบบระดับบิ๊กๆแบบเนี้ยส่วนใหญ่โชค สิบสามนะเขาบอกว่าถ้ามีวันที่ฝนตกชุ่มฉ่ำก็จะมีวันที่แดดร้อนมากเช่นกัน ก็ถ้าเปรียบเสมือนกับการสุ่มนะมันก็มีวันที่ดีแล้วก็วันที่ไม่ดีใช่ไหมวันที่เราโชคดีเยอะๆวันที่เราโชคร้ายเยอะๆมันก็จะมีสลับกันไป แต่โชคมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับมันไม่ได้แปลว่าวันนี้ดีพรุ่งนี้ต้องไม่ดีวันนี้พรุ่งนี้ไม่ดีวันนี้ต้องดีมันไม่สลับกันแบบนั้นนะครับแต่ก็จะบอกว่ามันมีโอกาส เกิดสิ่งทั้งดีและไม่ดีได้เช่นเดียวกันนะครับ สิบสี่ครับ การลงทุนที่มีผลตอบแทนสูง ก็เหมือนเรานอนหลับบนรางรถไฟวันหนึ่งก็อาจจะถูกรถไฟทับ คือบางคนเนี่ยก็เสี่ยง อยากได้ผลตอบแทนเยอะๆ เขาบอกคนที่อยากได้ผลตอบแทนเยอะๆเนี่ย ก็ก็มีสิทธิ์จะได้ฮะแต่มันเหมือนคุณนอนหลับบนรางรถไฟอ่ะ ถ้าคุณโชคดีคุณอาจจะได้เงินล้านไงแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งรถไฟมาแล้วคุณยังหลับอยู่คุณก็โดนรถไฟทับคุณก็หมดนะ ก็ก็แล้วแต่สไตล์นะอยากจะลองก็ก็ลองได้แต่คุณก็ต้องยอมรับว่าวันหนึ่งคุณอาจจะหมดก็ได้ สิบห้านะครับ คนโง่ที่โชคดีจะไม่สงสัยเลยว่าเขาเป็นโง่คนโง่ที่โชคดีไม่แหละการเขียนสไตล์แบบนี้เสียดสีแล้วก็ดักไว้เรียบร้อยว่า ถ้าคุณเป็นคนโง่ที่โชคดีเนี่ย คุณจะไม่คิดว่าตัวเองเป็นคนโง่ที่โชคดีไม่งั้นคุณฉลาดไงถ้าเกิดคุณคิดว่าเออฉันโง่เว้ยฉันโง่แต่ฉันโชคดีเว้ยที่ฉันได้กำไรมาเยอะๆแบบนี้ฉันแค่โชคดีแต่ฉันไม่ได้เรื่องหรอกจริงๆฉันโง่นะ อย่างนี้คุณฉลาดเพราะคุณรู้ตัวเองว่าคุณคุณคุณโง่ แต่เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่จะบอกว่าเฮ้ยไม่ไม่ไอ้ที่ฉันกำไรมาเนี่ยเพราะฝีมือฉันล้วนๆเขาบอกเนี่ยเขาไม่รู้หรอกเพราะเขาเป็นกลุ่มคนโง่ไงคนโง่ที่โชคดีก็ก็อย่างที่บอกนะคุณเถียงเขาไม่ได้อาจารย์อาจารย์ทาเล็บคุณเถียงปุ๊บคุณกลายเป็นคนโง่เลยไง เฮ้ยไม่มีหรอกเป็นผมเก่งคุณเขียนคุณสมมติสมมตินึกถึงโพสต์นะสมมติมีคนเขียนว่าคนโง่ที่โชคดีจะไม่สงสัยเลยว่าเขาเป็นคนโง่ที่โชคดีแล้วคุณมีคนมาเถียงว่าไม่เกี่ยวไม่จริงเอ่อผม สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองผมมารวยมาด้วยตัวเองคุณเขียนปุ๊บเงี้ยมันเข้าข่ายทันทีไงก็ก็อันนี้อันนี้วิจารณ์เพิ่มนะครับว่าอาจารย์ต้องเขียนสไตล์แนวนี้นะครับ อ่ะมาดูต่อนะครับข้อสิบหกที่ผมเขียนสรุปไว้นะครับก็บอกว่าถ้าเราลองเอาปืนจ่อขมับแล้วยิงสักสิบหรือยี่สิบนัดแล้วไม่มีกระสุนออกมาอาจจะทำให้เราลืมไปว่าปืนนั้นมีกระสุนอยู่ อันนี้อย่าไปทำจริงนะครับแค่เขียนเปรียบเปรยว่าเหมือนกับบางทีทำอะไรที่ที่ดูแล้วเสี่ยงแต่ว่าผลลัพธ์มันยังไม่เห็นเป็นไรเลยซื้อหุ้นตัวนี้แล้วมีเพื่อนบอกว่าอย่าไปซื้อนะเว้ยเสี่ยงมากเลยโอ้ยเห็นยังเห็นได้กำไรเลยแล้วทำอย่างนี้สักสักติดติดกันหลายครั้งแล้วก็ได้ทุกทีเลยเนี่ยเราจะลืมความเสี่ยงนั้นไปเลยครับเราจะรู้สึกว่าไม่มีวันแล้ววันหนึ่งเราก็จะเจ๊งนะครับต้องระวัง สิบเจ็ดนะครับบางทีเราใช้อารมณ์ในการวิเคราะห์ความเสี่ยงมากกว่าใช้เหตุผลนะคือคนคิดว่าเราใช้เหตุผลนะเนี่ยฉันรอบคอบนะแต่จริงๆใช้อารมณ์แล้วใช้อารมณ์แบบไหนคือใจอาจจะซื้ออยู่แล้ว แต่ว่ากลัวเดี๋ยวจะทำไม่ครบ เดี๋ยวคนจะว่าซื้อแบบไม่มีสมอง เดี๋ยวคนจะว่าซื้อหุ้นแบบไม่ได้วิเคราะห์เสียฟอร์ม การวิเคราะห์ความเสี่ยง แต่ว่าวิเคราะห์แบบความรู้สึกไง เอาความรู้สึกนำไม่ไม่เสี่ยง โอ้ยนี้ได้แก้ได้ อันนี้เล็กน้อย คุณวิเคราะห์ไปแบบนี้ก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ก็จะทำให้ให้เราอาจจะ ไม่ได้ลดความเสี่ยงลงนะครับ สิบแปด ครับ คนชอบคิดว่าหลักทรัพย์มีราคาลงหลักทรัพย์ที่ราคาลงมีความผันผวนมากกว่าหลักทรัพย์ที่ราคาขึ้น คือคือสังเกตไหมเวลาเราขาดทุนน่ะราคามันลงอ่ะเราชอบเก็บไว้แล้วเราก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นนะบางทีมันลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณรู้ไหมว่าถ้าหุ้นมันลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสมมติจาก สิบ บาทเหลือ ห้า บาทเนี่ย คุณจะกลับไปเท่าทุนได้เนี่ยหุ้นต้องขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ จาก สิบ บาทเหลือ ห้า บาทนี่ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกป่ะ แต่จาก ห้า บาทกลายเป็น สิบ บาทนี่ต้องเพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราแบบเราชอบ take risk ตอนที่ตอนที่ขาลงอ่ะ เพราะเราคิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหุ้นก็ขึ้นมันลงมา สิบ บาทเป็น ห้า บาทได้เดี๋ยว ห้า บาทแล้วกลับเป็น สิบ บาทได้เราชอบคิดว่ามันจะผันผวนกว่า ตรงข้ามนะหุ้นขึ้นนิดนึงเราขายเลยเพราะเราไม่ค่อยคิดว่าหุ้นมันจะขึ้นไปได้ ห้า เท่า สิบ เท่าเราเราไม่ค่อยคิดว่าหุ้นมันจะผันผวนคำว่าผันผวนคือเปลี่ยนแปลงนะครับ นิสัยมนุษย์เป็นแบบนี้นะครับ สิบเก้า นะครับทุกอย่างบนโลกมีความซับซ้อนครับแต่ในใจเรากลับถูกฟิตฝึกคิดให้ซับคิดอะไรให้ซับซ้อนน้อยลงก็บอกโลกเรามันซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าสมองเรามันเหนื่อยเราไม่ต้องการอะไรซับซ้อนเพราะฉะนั้นนี่เราจะเอา shortcut หาทางออกแบบเร็วๆง่ายๆนะครับมันเลยขัดกันไงเราเลยตัดสินใจไม่ค่อยถูกไงในในในโลกที่มีความซับซ้อนแบบนี้ ต่อยอดให้นิดนึงนะบางทีเราถึงเทรดหุ้นแพ้พวกหุ่นยนต์ไง เพราะหุ่นยนต์มัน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 ไม่ใช้อารมณ์อ่ะมันแบบเอาความซับซ้อนเข้ามาในโมเดลมันได้อ่ะแล้วมันก็ตัดสินใจของเราเนี่ยคือเอาง่ายๆเพราะเพราะเหนื่อยซับซ้อนมากไม่ชอบสมองเราเป็นแบบนี้นะครับ ยี่สิบนะครับบางทีสามัญสำนึกก็คือความเข้าใจผิดของเราที่สะสมมาเป็นระยะเวลานาน แล้วเราก็คิดว่านี่คือ common sense ก็บอก common sense มันคืออะไรที่เราจำได้ตั้งแต่อายุ สิบแปด หนังสือเขียนแบบนี้ อะไรที่เราจำได้ตั้งแต่อายุ สิบแปด คือมันอาจจะเป็นความคิดที่ผิดแต่เราเราคิดแบบนี้มาสิบ สิบกว่าปีแล้ว ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีแล้ว เราก็เลยไปตีขลุมหรือว่าไปสรุปเลยว่าไอ้นี่คือ common sense คนอื่นก็คิดแบบนี้แหละ ไม่ฮะมีแต่คุณนั่นแหละ แล้วคุณคิดแบบนี้แบบ สะสมแล้วอีกอย่างหนึ่งนะบางคนมันไม่ใช่หรอกไม่ใช่มีแต่เรา เพื่อนผมก็คิดก็คนรอบตัวคุณก็คิดคล้ายๆคุณไงไม่งั้นคบคบกันไม่ได้นะครับก็มีมีโอกาสนะครับ ข้อ ยี่สิบเอ็ด นะครับ บางทีผู้จัดการความเสี่ยงก็ไม่ได้ทำให้ความเสี่ยงลดลงเขาเพียงแค่ทำให้เรารู้สึกว่าความเสี่ยงลดลง ชอบคำนี้นะนี่ก็จิกกัดอีกแนวหนึ่งนะเขาบอกพวก risk management เนี่ย ไอการจัดการความเสี่ยงผู้จัดการความเสี่ยงเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้ทำให้ความเสี่ยงลดก็ได้นะ แต่มีแล้วอุ่นใจ มีแล้วอันนี้ผ่านผู้จัดการความเสี่ยงพิจารณามาแล้ว ทำให้เรารู้สึกรู้สึกนะว่าความเสี่ยงลดแต่ว่าจริงๆความเสี่ยงไม่ลดนะเหมือนเดิม อันนี้ก็ <laughs> ไม่รู้นะ ก็ก็ต้องเดี๋ยวใครเป็นคนทำ risk management อาจจะโกรธ แต่อาจารย์ทาเลบมาสไตล์นี้นะครับ ยี่สิบสอง นะครับ เราสามารถเรียนรู้ได้โดยไม่จำเป็นต้องรู้ตัว คือการเรียนรู้เนี่ยไม่ได้แปลว่าจะต้องเรียนรู้แบบหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองเท่านั้น บางบางอย่างมันฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึกฮะ อันนี้ผมเชื่อนะ อันนี้ผมผมแชร์ว่าผมเชื่ออย่างอย่างเช่นการอ่านหนังสือเนี่ย มันคือการเรียนรู้ที่มันซึมซึมเข้าไปในในสมองเรา ในคลังข้อมูลเราอย่างนี้ดีกว่า ผมบอกไม่ได้นะ อันนี้อันนี้แชร์ต่อนิดนึง ผมบอกไม่ได้หรอกหนังสือเล่มไหนเปลี่ยนชีวิต แต่ผมว่าสะสมรวมๆกันนะมันเปลี่ยนชีวิตเรา เหมือนเหมือนการวิ่งอ่ะคุณบอกได้ไหมว่าการวิ่งครั้งไหนทำให้สุขภาพคุณดี บอกไม่ได้หรอก แต่การวิ่งทุกวันหรือออกกำลังกายทุกวันเนี่ยทำให้สุขภาพคุณดี ข้อ ยี่สิบสาม นะครับ ไม่ผิดเลยที่คนที่โดนความเสี่ยงเล่นงาน เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่เขาทำนั้นเสี่ยง แต่มันผิดหรือมันแปลกตรงที่หลายคนโดนความเสี่ยงเล่นงาน เพราะไปไปคิดว่าสิ่งที่ทำนั้นไม่เสี่ยง งงไหมเขาบอกว่าเออคือคนโดนความเสี่ยงเล่นเล่นงานเนี่ย ถ้าเกิดเขารู้ว่าเสี่ยงแต่ว่าเหมือนเพลงนะ รู้ว่าเสี่ยงแต่ยังต้องขอลองเนี่ย ถ้ารู้ว่าเสี่ยงแต่ก็ลุยรู้นะมีโอกาสจะเจ๊ง แต่ฉันก็ลุยแล้วสุดท้ายเจ๊งเนี่ยบอกไม่ผิดหรอกเพราะเขาเลือกเอง แล้วเขารู้อยู่ตั้งแต่แรกแล้ว แต่หลายคนเนี่ยมันน่าแปลกคือที่ลงเงินไปตั้งเยอะแยะเนี่ยเพราะคิดว่าไม่เสี่ยงฮะแล้วก็เจ๊งคือไม่รู้แม้กระทั่งว่ามีความเสี่ยงอยู่ อันนี้มันน่าแปลก มันน่าจะต้องรู้อะนะครับ ข้อ ยี่สิบสี่ นะครับ คนที่ทำนายอดีตได้ถูกต้องมักจะเชื่อว่าตัวเองทำนายอนาคตได้ถูกต้องด้วยก็มั่นใจไง นักวิเคราะห์หลายคนใช่ไหมฟันธงเกิดวิกฤตเกิดโอ้โห แม่นเว้ยเก่งฉันสุดยอดคราวต่อไปฟันธงเนี่ยคิดว่าตัวเองถูกแน่ๆ ซึ่งมันอาจจะผิดแล้วไม่ใช่ตัวเองคิดด้วยนะ สังคมก็คิดเพราะคนนี้เคยพูดแล้วเป๊ะเลยถูกเลย มันมีโอกาสที่คนสักคนหนึ่งพูดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วจะถูกอ่ะมีโอกาสอยู่แล้วนะครับ ยี่สิบห้า ครับ คนที่ไม่มีโชคมักจะมีทักษะเพิ่มขึ้นทำไมป่ะเพราะเขาต้องฝึกฝนด้วยตัวเองแล้วเขาจะไม่เชื่อเรื่องโชคไงเขาเขาเขาทำแล้วเขาทำไงก็โชคไม่เข้าข้างเขาก็ต้องยืนได้ด้วยตัวตัวตัวเขาเองนะคือไม่เชื่อเรื่องโชคหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าโชคจะไม่มีจริงนะครับ แต่เขาไม่เชื่อว่าเขาเขารู้สึกผิดจะเรียกหมดหวังกับการที่จะรอโชคอ่ะคือแบบเออฉันจะต้องรอโชคชะตาเพื่อทำให้ฉันรวยเขาเขารู้สึกว่ามันรอไปก็เท่านั้นไงนั้นเขาก็ต้อง push effort ในสิ่งที่เขา push effort คือใส่พลังใส่ความพยายามเข้าไปในสิ่งที่เขาควบคุมได้นะครับ เพราะนั้นพวกนี้จะเก่งขึ้นนะแต่คนที่โชคช่วยตลอดบางทีไม่จำเป็นต้องเก่ง เพราะว่าสมมติซื้อหุ้นซื้อตัวที่อันนี้ก็ขึ้น ขายตัวนั้นก็ลงซื้อตัวนี้ก็ขึ้นโอ๊ยกำไรกำไรกำไรอยู่กับโชคนะ ให้ไปเรียนคอร์สหุ้นเรียนปะไม่อยากเรียนนะให้ไปอ่านหนังสือเรื่องหุ้นบอกอ่านทำไมกำไรปีละ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จะอ่านเพื่ออะไรเงี้ยเขาเขาก็จะไม่มีทักษะ เพราะว่าโชคเขาข้างเขาแต่โชคมันจะไม่อยู่กับเขาตลอดไงครับ ขออีกข้อหนึ่งนะครับ คงได้ สอง วันจบนะครับ ข้อ ยี่สิบหก ครับ สิ่งใหม่ๆ ไม่จำเป็นต้องดีกว่าสิ่งเก่าๆเสมอไป คนชอบว่าเทคโนโลยีเรื่องราวต่างๆ ที่เป็นสิ่งใหม่ๆเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราประสบความสำเร็จไม่จริงนะฮะ สิ่งใหม่ๆมันอาจจะช่วยได้บางเรื่องแต่บางเรื่องมันก็ไม่ได้ดีกว่าสิ่งเดิม ผมอ่านหนังสือเล่มนึงอันนี้ไม่ไม่เกี่ยวหนังสือเล่มนี้นะเขาบอกว่า เออคุณรู้ป่ะการเดินทางเนี่ยเราดูเหมือนว่าเทคโนโลยีที่มันเข้ามามันทำให้การเดินทางเราเร็วขึ้น เช่นแต่ก่อนเราเดินทางด้วยด้วยด้วยม้า จากบ้านเนี่ยไปโรงเรียนเนี่ยใช้เวลาประมาณสักสมมุติ สอง ชั่วโมงนะถ้าถ้าเป็นรถม้าในในต่างประเทศเนี่ย แต่พอเรามีรถยนต์เนี่ยจาก สอง ชั่วโมงเนี่ยมันอาจจะเหลือแค่ สามสิบ นาทีไปถึงได้เร็วกว่าเยอะเลย แต่เขาเขาบอกว่าเทคโนโลยีมัน advance จนกระทั่งรถมันเต็มถนนตอนนี้รถยนต์เนี่ยมันทำให้การเดินทางจากบ้านไปถึงโรงเรียนเนี่ยสามชั่วโมงแล้ว แปลกไหมมีเทคโนโลยี advance มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยแต่ว่าระยะเวลาเดินทางกลับนานกว่าไปรถม้าหรือนานกว่าเดินอีกนะครับ ก็ก็ ก็สิ่งใหม่ๆ มันก็ทำให้เกิด pollution เกิดวิกฤต เกิดรถติด เกิดมลภาวะอะไรเงี้ยเยอะแยะนะครับ อ่าวันนี้ผมหยุดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาต่อในข้อ ยี่สิบเจ็ด ถึงข้อ ห้าสิบสอง นะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ หนังสือนะ Fooled ที่แปลว่าโดนหลอก โดนโดนทำให้โง่นะครับ by randomness ที่แปลว่าเชิงสุ่มนะครับ ฝีมือโชคชะตาหรือว่าสุ่มนะครับ เขียนโดยอาจารย์นาซีมนิโคลัสทาเลบแล้วก็แปลโดยคุณพรชนกพวงสุขนะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.